สวัสดีครับ เรามาดูผลฟุตบอลไทยลีกเกมที่ สาม ประจำวันศุกร์ที่ สิบเจ็ด กันยายนกันหน่อยดีกว่า ก็เตะกันอยู่คู่เดียวนะฮะ ก็ปรากฏว่าสมุทรปราการซิตี้เปิดบ้านเอาชนะแบงคอกยูไนเต็ดไป สามประตูต่อหนึ่งฮะ โดยที่เกมนี้เนี่ยแบงคอกเปิดมาต้นเกมก็เหลือ สิบ คนครับ ทศวรรษลิมวนัสเทียนครับโดนใบแดงไล่ไปครับ แล้วก็สุดท้ายเป็นเจ้าบ้านครับยิง สาม ลูกรวดไปก่อนจากไดซุเกะซาเกอิเลอันโด แล้วก็เจริญศักดิ์วงก่อน แล้วก็ในช่วงท้ายเกม บียู มาตีไข่แตกได้จากพีรพัฒน์โนชยาครับ แต่ก็ทำได้แค่นั้นจบเกมเจ้าบ้านคว้าสามแต้มไปได้ นั่นก็เลยทำให้ตารางคะแนนในตอนนี้เนี่ยสมุทรปราการซิตี้ขยับขึ้นมานำเป็นจ่าฝูงฮะหลังจากเก็บเพิ่มเป็น เจ็ด คะแนน ส่วนแบงคอกยูไนเต็ดก็อยู่ที่ ห้า เหมือนเดิมแต้มอยู่อยู่ที่ สี่ คะแนน ไปต่อกันที่ดาวซัลโวล่าสุดยังคงเป็นบิลของเชียงรายที่ยิงไป สาม ประตู เดี๋ยวทิ้งท้ายกันที่โปรแกรมในวันเสาร์ที่ สิบแปด กันยายนฮะก็จะมีขอนแก่นยูไนเต็ดเปิดบ้านเจอกับการท่าเรือชลบุรีเจอหนองบัว เชียงรายจะพบกับราชบุรี แล้วก็บุรีรัมย์เปิดบ้านเจอเชียงใหม่ยูไนเต็ด ส่วนวันอาทิตย์ที่ สิบเก้า กันยาก็จะมีนครราชสีมาเปิดบ้านเจอกับโปลิศเทโร แล้วก็สุพรรณพบกับ พีทีประจวบ